ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพฤหัสที่ สิบแปด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส ฟามาลิเกา แพ้ สปอร์ติ้งบรากา หนึ่งสอง วิเซลา แพ้ สปอร์ติ้งลิสบอน สองห้า ผลฟุตบอลฮอลแลนด์คัพ วีเทสอาร์เนม ชนะ อัมสเตอร์ดัมเช เอฟซี หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก บริสเบนรอร์ แพ้ มาคาเทอร์ เอฟซี หนึ่งสาม ผลฟุตบอลสเปนคัพ ยูเนียนิสตาเดอซาลามันกา ซีเอฟ แพ้ บาร์เซโลนา หนึ่งสาม แอตเลติโกมาดริด เสมอเรอัลมาดริด สองสอง ผลฟุตบอลกรีกคัพ นิกิโวลู ชนะ เลวาเดกอส หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลตุรกีคัพ ชิวัสปอร์ ชนะ อังการา เคซิโอเลนกูคู สามสอง เคเซลีสปอร์ แพ้ เกนเคิลบีลีจี หนึ่งสอง คอนยาสปอร์ เสมอ กอสเทเป เอเอส หนึ่งหนึ่ง แทรบซอนสปอร์ ชนะ มานิซา เอฟเค สามหนึ่ง กาลาตาสราย ชนะ อัมลานิเยสปอร์ สี่หนึ่ง ผลฟุตบอลไซปรัสคัพ โอโมเนีย นิโคเซีย ชนะ เอฟซี คาซาวา อี เอ็น วาย ดิกนิส เยฟโซนัส สามศูนย์ โอลิมเปียกอส นิโคเซีย แพ้ ปาฟอส เอฟซี ศูนย์หนึ่ง เอ อี แซด คากากีกู ชนะ พี เอ อี อี เค คีรีเนีย สี่สอง ผลฟุตบอลคัพกระชับมิตร วิสลาพ็อก ชนะ จี เค เอส เบลชาโต สี่สอง เอ เอส เทิร์นชิน ชนะ กีโอลี เอโต เอฟซี ห้าหนึ่ง เอส เค ราปิดเวียนนา ชนะ สโลวาโก สองหนึ่ง ดันด็อก แพ้ ลองฟอร์ดทาวน์ ศูนย์หนึ่ง เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในกาตาร์ ซีเรีย แพ้ ออสเตรเลีย ศูนย์หนึ่ง อินเดียแพ้ อุซเบกิสถาน ศูนย์สาม ปาเลสไตน์ เสมอ ยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์ หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอล ซี เอ เอฟ แอฟริกาคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม ในไอวอรี่โคสต์ อิเควทอเรียลกินี ชนะ กินีบิสเซา สี่ สอง ไอวอรี่โคสต์แพ้ไนจีเรีย ศูนย์หนึ่ง อียิปต์เสมอกาน่า สองสอง ผลฟุตบอลอิตาลีซูเปอร์คัพ นาโปลี ชนะฟิออเรนติน่า สามศูนย์ ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ